กลับมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แน่นอนที่สุดคุยแค่2คนไม่ได้แล้วพี่ตั้ม
ครับ
วันนี้เราเชิญน้องเป้มาด้วยนะคะ คุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับน้องเป้ครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
เราพูดคุยกันเรื่องจริงๆแล้วเมื่อก่อนเราคิดว่าเป็นเรื่องของคนแก่เนาะ
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้เราไม่ใช่เลยใครๆ
ครับ
ใช่
ก็เป็นคุยกัน
ต้นรายการพี่ก็เป็นละครับ
<laughs> นั่นแหละเรื่องคนแก่
ครับอ้าว
<laughs> นะคะคุยกันเรื่องข้อนะคะน้องเป้
อ้าว ค่ะ
คือเคยได้ข่าวมา นานละว่ากิฟฟารีนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์
ครับ
ที่ดูแลเรื่องข้อของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยพี่ตั้ม
ครับ
ค่ะ
วันนี้ให้น้องเป้เนี่ยเลือกมาเอาแบบที่เด็ดๆเลย
ครับ
ได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
เป้ขอแนะนำตัวนี้ค่ะผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลข้อโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
นะคะเราจัดมาให้แล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ท่านผู้ชม นี่เลย Abalone Flexi Drink ค่ะเป็น
ผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย
ใช่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ใช้ในการดูแลข้อ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะนะคะ
ครับ
โดยคนที่เป็นโรคข้อเสื่อมเนี่ยเขาจะมีอาการที่แบบว่า เข่าติด
ครับ
อืม
นั่งดูทีวีนั่งกับพื้นอยู่ แล้วพอลุกขึ้นยืนปุ๊บงอยืดขาไม่ได้ค่ะ
ครับ อื
อ
หรือว่าบา
ม
ืม
งทีพอขึ้นบันไดเขาจะมีอาการที่แบบว่า
ครับ
เข่าดังกรอบแกรบนึกออกไหมคะ
เจ็บไหมตอนดังอะ
อืม
ตอนดังจะไม่เจ็บแต่ว่าขึ้นบันไดเยอะๆขึ้นจะเจ็บ
เจ็บ
อืมเป็นตัวแสดงบอกอาการว่าเข่าเสื่อม
นะคะ บาง เข่าเสื่อมแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอเท้าความไปที่เรื่องของข้อเข่านิดนึง
ค่ะ
ครับ
นะคะ ข้อเข่าเนี่ยนะคะมันจะเกิดจากกระดูก2ชิ้นมาประกอบกันนึกออก
อืม
ครับ
ไหมคะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะคะ
ครับครับ
ทีนี้ ที่ผิวของข้อค่ะเขาจะมีเหมือนอะไรก็ตามเขาเรียกว่ากระดูกผิวกระดูกอ่อน
อืม
ครับ
ผิวกระดูกอ่อนจะอยู่ตรงปลายของกระดูกแข
ใช่
อืม
็ ง
ใช่ค่ะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเรียบ ปกติเราจะต้องเรียบ
เรียบอ่ะ
นะคะ ทีนี้ภายในช่องว่างระหว่างข้อเนี่ยเขาจะมีกระดูกอ่อนอีกเล็กๆอีกชิ้นหนึ่งคอย
ค่ะ อืม
อืม
เป็นเหมือนโชคอัพป้องกันไม่ให้มันกระแทกกัน
อ๋อเหมือนกันชนรถน่ะเหรอน้องเป
ครับ อืมนึกถึงเหมือนกั้นเลย
ใช่เหมือนโชคอะ
ครับ
เวลา
อ๋อยืดหยุ่นได้
อ่า
ยืดหยุ่นได้เวลากระแทกก็จะแบบว่าเบาๆรองรับแรงกระแทกนั้น
อ๋อ อืม
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วในนี้เขาจะมีน้ำเลี้ยงข้ออยู่
อ๋อในนี้
ครับ
นะคะ
ประกอบไปด้วยน้ำ
ใช่ไอ้น้ำเลี้ยงข้อนี้นะคะ
อืม
มันจะช่วยให้หล่อลื่น เวลาข้อมัน
เหมือนจาระบีไหม
เหมือนจาระบีนั่นเอง
อื
เหมือนจาระบี
ม ครับ
ค่ะทีนี้ผลิตภัณฑ์
เออ
Abalone Flexi Drink เรา
ค่ะ
ครับ
เข้าไปดูแลที่ผิวของข้อ
ไอ้ที่เรียบๆเมื่อกี้
ครับ
นะค่ะ
ใช่นะคะ ด้วยสารสกัดที่ใส่สำคัญเลยก็คือเจ้าตัวคอลลาเจน
คอลลาเจนที่เรารู้จักกัน
อ๋ออาบาโลนก็คือหอยเป๋าฮื้อคอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อ
ครับ
ใช่คอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ
นั่นเอง ค่ะ
ที่สามารถดึงประโยชน์จากคอลลาเจนไปใช้ได้โดยตรง
ครับ
ดูดซึมเข้าไปอย่างง่ายดาย
ครับ
อืม
นะคะ ทีนี้เขาก็จะไปดูแลสร้างไอ้เคลือบกระดูกอ่อนที่เคลือบอยู่ที่ผิวข้อเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เท่านั้นยังไม่พอ เราใส่อีกตัวหนึ่งก็คือ ไกลโคซามิโนไกลแคน
ตัวนี้
หรือที่
ไกลโคซามิโนไกลแคน
ได้ยินครับ
มีเรียกย่อชื่อย่อของเขาก็คือ
อือฮึ
GAG
GAG อันนี้ยิ่งได้ยินบ่อยใหญ่เลย
แกก
แกก
ครับ
ใช่แกกนี่เองนะคะ
GAG แกกนะคะ
ครับ
ก็สกัดมาจากหอยเป๋าฮื้อเช่นกัน
อืม อื
ครับผม
แต่เราสกัดมาแบบร้อน
ม
อ
อ๋
นะคะ
ืมตัวนี้สกัดแบบ
อ
ใช่
ร้อน
คอลลาเจนเราสกัดแบบเย็นแต่ว่าแกกเราสกัดแบบร้อน
ครับ อืมทำไม
ค่ะ
แต่ก็
อะครับแตกต่างกันยังไงเพราะอะไรถึงต้องทำอย่างนี้
มันจะให้สารสำคัญคนละกลุ่มกัน
แต่ครบถ้วนในแต่ละรูปแบบ
นะคะ
อืม
ใช่ครบถ้วนในแต่ละรูปแบบ
อืม
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของแกกเนี่ยเขาก็จะไปช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงข้อที่อยู่ช่องว่างระหว่างข้อ
ครับ ครับผม
ให้ข้อเนี่ยมันไม่ติดไม่ฝืด
อืม
อืม
นะคะ
แกกไปช่วยจาระบี
ใช
อื
่
ม
อะบาโลนไปช่วยตรงโชคอัพ
อ่
ครับ
นะคะเท่านั้นเองเราก็
า เข้าไปช่วยคนละที่
ครับ
เข้าไปช่วยคนละที่แล้วก็จะมีหลายๆคนเขาสงสัยว่าอ้าวแล้วมันต่างจากอะบาโลน
ค่ะ
3X กับซุปเป่าฮือเอเซนต์ยังไง
อืม
อื
นะคะเพราะเรารู้กันมาว่าอะบาโลน
ม
3X เนี่ยก็ให้คอลลาเจนสกัดเย็นเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
นะคะเจ้าซุปเป่าฮื้อเนี่ยก็ให้
อยู่ด้านนี้นะครับ
ใช่ให้ GAG หรือแกกที่มาช่วยเติมน้ำหล่อเลี้ยงในข้อเหมือน
เหมือน
ค่ะ
กัน
กัน
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ทีนี้อะบาโลน Flexi Drink เนี่ยนะคะก็จัดมาเพื่อให้ เรียกได้ว่าเอาคุณสมบัติของเจ้า 3X
Triple X กับตัวซุปเป่าฮื้อ
ที่ ใช่ ซุปเป่าฮื้อมารวมกัน
อ๋อมารวมกันเลย
จุดเด่นทั้งสองอย่างนี้มารวมกันอยู่ตรงกลางนี่ไง
ใช่ มารวมกันแล้วก็ดูแลข้อโดยเฉพาะ
เอาอย่างนี้ก็ work นะ
ครับ
ค่ะ
เออคราวนี้ถามต่อค่ะ
อืม
Triple X เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมีปริมาณคอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อประมาณได้เท่ากับหอยเป๋าฮื้อ3ตัว
ครับ
และแอลวาโลนเฟล็กซี่ล่ะน้องเป้
อืมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ให้ปริมาณคอลลาเจนสกัดเย็นได้ 3x เหมือนกัน
อื
โอ
Triple X เหมือนกัน
ม
้วิตายอย่างนั้นก็กินตัวกลางสิ
ใช่
ทั้งหน้าตึงทั้งข้อดี
ได้เหมือนกัน
คือมันแล้วแต่คนเลือกนะบางคนยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องข้ออยากจะดูแลเรื่องผิวพรรณอย่างเดียว
ครับ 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 ใช่
ก็เป็น
ก็เลือกตัว Triple X
เพราะมี เบอร์รี่มิกซ์
Triple X ก็ได้ใช่
อ่า
ตรงนั้นอืม
ไอตัว Berry Mix ใน Triple X เนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะคะเขาก็จะช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็จะช่วยเรื่องผิวพรรณได้มากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บวกกับไซเดอร์ที่เข้าไป
ครับ
อืม
ลดการความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งแล้วก็ดูแลเรื่องผิวพรรณได้ด้วย
อื
ครับ
นะคะแต่ว่า
ม
เจ้า Flexi Drink เนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ในรูปแบบของน้ำสตรอเบอรี่
อ๋อ
โอ้โหยิ่งทานง่ายใหญ่เลย
ค่ะ นะคะรสชาติจะเป็นแบบเหมือนน้ำสตรอเบอรี่นิดนึงรสชาติจะแตกต่างกัน
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วแต่ความชอบ
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะแล้วก็บางคนก็ถ้าไม่ชอบน้ำผลไม้ชอบเป็นแบบซุป
ครับ
นะคะเอาไปอุ่นทานง่ายๆใช่
ส่วนใหญ่นะคุณผู้ชายแน่เลย คุณผู้ชายบางคนบอกว่าโอ้เอาซุปนั่นแหละเน้นๆเข้าดูเรื่องข้อเน้นๆเลยสวยไม่เอา
ใช่เดี๋ยวก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ไงใช่ไหม
ใช่
อืมชอบ
ครับ
บางที
เลย
ครับ
ผู้สูงอายุไม่อยากทานอะไรหวานๆ
ครับ
ค่ะ
นะคะก็เป็นตัวซุปเป่าฮื้อก็ได้
ครับ ครับผม
นะคะ
อืมคุณเป้ถามต่อนิดนึงในตัว
ครับครับ
Abalone Flexi Drink เนี่ยค่ะทานได้เพื่อรักษาและเพื่อป้องกันเลยไหมคะ
เเป็นการป้องกัน
อ่า
อืม
ถ้าคนที่ยังไม่เป็นกิน
ครับ
ค่ะ
ป้องกันไว้ยิ่ง
ค่ะ
ครับ
ดี
ค่ะ
ข้อเราจะได้ไม่เสื่อมไม่อักเสบ
ครับ อืม
แต่
อืม
ครับ
เมื่อกี้พี่มดถามว่าในเรื่องของการรักษา
รักษาคือเป็นไปแล้วมันไม่ไหวแล้วว่าตอนเนี้ยอืม
อืม อืม
ทีนี้ร่างกายของเราจะมีการรักษาและซ่อมแซมตัวเองอยู่เสมอ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นโรคเข่าเสื่อมแล้วเนี่ย
อืม
สมมุติข้อมันจะถูมันจะเสียดสีกันมากเกินไปทำให้ผิว
ครับ
ค่ะ
ของ
เสื่อมไปแล้วล่ะ
ใช่
ครับ
เออ
มันจะเกิดตะปุ่มตะป่ำไปแล้วที่ผิวร่างกายเราจะสร้างมาทดแทนขึ้นมาเอง
ค่ะ
ครับ
อาบาโลน Flexi Drink เข้าไปเพื่อส่งเสริมการสร้าง
อื
เพื่อมาทดแทนแล้วก็ลดการเสียดสีไม่ให้
ม
ครับ
เกิดเพิ่มมากขึ้น
อืม
อืมทำให้ซ่อมแซมได้เร็วขึ้นไหมถูกไหมครับ
นะคะ ซ่อมแซมได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ได้ดีขึ้น อืม
คือเหมือนมันเป็นตัวเสริมตัวช่วยอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
ป้องกันก็ดีแหละแต่ถ้าเกิดรักษาเนี่ยก็มีส่วนช่วยว่างั้นเถอะอืม
มีส่วนช่วยแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้นเพราะว่าบาง
อืม
อ๋อ
ครับ
คนนะไม่ใส่ใจตัวเองเลยเหมือนกับว่าพอเริ่มข้อติดแล้วก็ช่าง
ครับ
ยังจะให้ข้อกระทบกระเทือนอยู่เรื่อย
บางคนไม่รู้นะแล้วก็มันอยู่ข้างในมัน
ครับ
ๆใช่
ไม่เห็นแกน้องเป้
ครับ
มันไม่เห็นแต่ว่ามันจะสังเกตได้เมื่อใดก็ตามที่ข้อติดเริ่มงอเหยียดขาแล้วปวดแล้วเนี่ยหรือว่าขึ้น
อืม อ
อืม
บันไดหรือว่ามีเสียงดังกรอบแกรบแล้วเนี่ยแสดงว่าผิวข้อหรือน้ำในข้อเนี่ยมันหายไปแล้ว
ืม ค่ะ อ๋อเออต้องเริ่มสังเกตตัวเอง
อืม ไม่ใช่งอขาแล้วปวดนะเหยียดขาแล้วปวด
คืองอขานานๆพอจะเหยียดแล้วมันเหยียดไม่ออกไงคะ
อืม ครับ
ไม่เกี่ยวกับแบบไม่เกี่ยวกับตึงหรือไม่เกี่ยวกับเหน็บนะ
ไม่เกี่ยวกันแต่
เออต้องแยกให้ออก
อันนี้มันจะเป็นที่ผิวข้อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะบางคนไม่ได้เป็นที่ข้อเข่าเป็นที่ข้อนิ้ว
ครับ
ได้เหมือนกันเหรอคะ
พิมพ์ ได้ถ้านิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็ยิ่งช่วยเพิ่มบวกกับการบริหารนะคะบริหารข้อนิ้วข้อมือแล้วก็บริหารข้อเข่าเล็กน้อยนะคะ
อ๋อ อื ม ค่ะ
อืม
เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถรักษาข้อเข่าแล้วก็ข้อต่างๆให้อยู่กับเราได้อย่างยาวนาน
ค่ะน้องเป้อายุสักประมาณเท่าไหร่ดีถึงจะเริ่มหันมาใส่ใจเรื่องข้อและรับประทานตัวนี้ป้องกันคะ
สัก 25 ปีขึ้นไป
โอ้เร็วกว่าที่คิดนะ
เร็วกว่าที่คิดเพราะว่าพอ
ครับ
25 ปีไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มเสื่อมการ
ครับ
เหรอ
สร้าง
ครับ
คุณพระ
จริงค่ะ
อย่าตกใจมากเพราะพี่ไม่รู้จะตกใจยังไงต่อครับ
อ๋อเหรอ
นับว่าเรายังทันไงเรา
อืม
ทัน
ยัง
ครับ
เหรอ
อย่างน้อย
ร่วม 10 นะ
เนี่ยเรานี่หมายถึงในหนึ่งสองสามใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ร่วม 10 เราทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
อ้าว มดก็ไม่เห็นด้วยเชียว
นับตัวเองเข้าไปเฉยเลย
ค่ะ
เออ
คุณผู้ชมด้วยนะคะ
เออ
อืม
ยังทันอยู่เพราะว่าเหมือนวัยแห่งการตอนนี้เราป้องกันความเสื่อมได้
ครับ
ค่ะ
นะคะเราเริ่มป้องกันได้ก่อนคนอื่นๆในช่วงที่สมมติตอนนี้ คนผู้สูงอายุดูอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะแบบโอ้ยรู้งี้เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราได้ทราบแล้วใช่
เรารู้แล้วอืมค่ะ
เราก็ป้องกันได้
ใช่ คือเสริมมากกว่านั้นคือสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เสื่อมหลังอายุ25ไง
ค่ะ
เราทำงานอะใช้มือ
ใช่
ใช่
พิมพ์ดีดนะอ่าน
ทำงานหนัก
ค่ะ
หนังสือถ้าขับรถคอมพิวเตอร์ล้วนแล้ว
นะขับ รถ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ใช้ข้อใช้กระดูกมหาศาลดังนั้นต้องป้องกันเอาไว้
ใช่
ค่ะ
ก่อนดี
รับประทานวันละกี่ขวดบอกมาเลยน้องเป้
วันละขวดก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะพอ
ขวดเดียวพอแล้วเหรอ โอ้
อืม
ค่ะ
ตายแล้วเออดีจังเลยนะ
เหรอต้องทานก่อนหลังอาหารยังไงไหมครับ
แต่ว่า เป้แนะนำให้ทานก่อนอาหาร
ครับ
อื
เพื่อประโยชน์ในการดูดซึม
ม
ครับ
แต่ถ้าเกิดทานไม่ได้
ครับ
ก็ทานหลังอาหารครึ่งชั่วโมงก็ได้ไม่ว่า
ครับ
ไม่ว่ากันทาน
กัน
ครับ
รวมกันหมดเลยได้ไหมหมดเนี่ย
อืม
ได้อยากได้ผิวทานอะบาโลน
ครับ
3X อยากได้ข้อด้วยทานอะบาโลนเฟล็กซี่นะคะหรือถ้าไม่ชอบเป็นแบบน้ำผลไม้ก็ทานเป็นตัวซุปเป่าฮื้อเข้าไป
ครับ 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 ครับ
หรือจะหยิบอะไรทานนะบางทีนะบางคนนะพี่ตั้ม
นั่นเอง
ครับ
ค่ะ
เหงาปากเดิน
ครับ
ค่ะ
ผ่านตู้เย็นต้องเปิด
ฮะ
ค่ะ
เปิดแล้วหยิบพวกนี้แหละ
ครับ
เข้าปากดีกว่าหยิบขนมนะ
อืมมีประโยชน์
ใช่
เออใช่
ไง นะ
น้องเป้ค่ะเมื่อกี้น้องเป้บอกว่าการที่คนเราเนี่ยเป็นไปแล้วเป็นพวกโรคข้อเข่าเสื่อมป่วยไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ
รับประทานตัวนี้ก็เห็นผลเหมือนกัน
ครับ
คนป่วยต้องอยากรู้แน่เลยน้องเป้ทานแค่ไหนนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลคะ
ค่ะ
อืม
ขึ้นอยู่กับแต่ละคนขึ้นอยู่กับ
ครับ
อืม
สภาพข้อของเขาว่า
เป็นมากน้อยใช่ไหมอืม
มันเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหนมันมีผิวข้อที่ขรุขระไปแล้วยังไงน้ำ
ครับ
ค่ะ
ในข้อหายไปเยอะแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เป้เคยลองเอาไปให้คน ผู้สูงอายุแถวๆบ้านทาน
อืม
ครับ
นะคะเขาเริ่มเห็นผลว่า
ค่ะ
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่2วันแรกที่กิน
อ
เร็วนะพี่ตั้ม
ืม
ค่ะ ก็คือเห็นผลนะไม่ได้หายไปเลยนะคะก็เริ่ม
ครับ ครับผมครับ
อาจจะรู้สึกสบายสบายขึ้นเวลาจะ
เห็น ใช่
ครับ
ขยับตัว
ครับ
ขยับตัวเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ๋อ
ครับ
อืม
อาการข้อติดลดลง
ครับ
ค่ะ
นั่นเองนะคะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะแล้วอย่างนี้เราต้องกินไปตลอดไหมคะน้องเป้
อืม
แนะนำให้กินอย่างต่อเนื่องจะดีกว่า
ครับ
นะคะเหมือน
เออมันก็เหมือน
ครับ
เป็นการเสริมสร้างค่ะ
กับเสริมสร้าง
สงสัยแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่พี่สนใจแบบว่าอยากจะเร่งไงเป็นเยอะละนะครับเข่าไม่ค่อยดีละทานวันละ2ขวดหรือ3ขวดได้ไหมจะเร็วขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ ทานวันละ2ขวด3 ขวดได้ค่ะก็คือเป็นช่วงแรกๆที่เร่งขึ้นมาถ้าอาการดีแล้วอาการคงที่เริ่มไม่มีการข้อติดแล้ว
ครับ ได้ครับ ครับ
อืม
ครับ
ก็ลดเหลือวันละ 1 ขวดก็ได
วันละขวดก็พอ้
ช่วง speed นี่อาจจะได้
อ่
ใช
แต่ว่าในระ
า
่
ยะยาวจริงแล้วเนี่ยวันละขวดก็เพียงพอนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปกินเยอะเกินไป
ครับ
ค่ะ
อืม
การเก็บรักษาเหมือนตัวอาบาโลนทั่วไปไหมคะก็คือเก็บในตู้เย็น
ค่ะ
รับประทานเย็น
ครับ
รับประทานตอนแบบเย็นๆก็ได้ไม่เย็นก็ได้แล้วแต่
ครับครับ
ค่ะแต่ว่าการเก็บรักษาไม่ควรเอาไว้ที่ร้อนอะว่าง่าย
นะคะ
ครับไม่ควรโดนแดด
ใช่ ไม่ควรโดนแดดแล้วก็ควรดื่มภายใน1วันก็ดื่ม1ขวดให้
นะครับ
ๆอย่าไปเก็บไว้
หมดไปเลย
ครับ
ทาน
ใช
ครับ
อีกนะ
่
เออจิบ
แต่ไม่เหลือหรอกรับรองผมมั่นใจ
เออ อร่อยใช่ไหมคะพี่ตั้มลองแล้ว
รับรองอร่อยใช่
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมในเรื่องข้อเข่าหรือว่าข้อต่างๆที่เสื่อมไปตามกาลเวลาตามอายุของเราที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ดูแลตัวเองเนิ่นๆดีกว่าปล่อยให้เป็นแล้วค่อยมาดูแลนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะน้องเป
ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับน้องเป้ครับ
้
ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดต่อเราได้นะครับเพิ่มเติมหรือติดต่อนะครับติชมพวกเราได้ที่ www.giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการติดตามความเคลื่อนไหวนะคะได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
www.facebook.com/giffarinechannel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ